สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ 26-30 มกราคม 2569 นี่ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ตลาดทองคำเดือดสุดๆ เลยนะคะ ราคากำลังจะพุ่งเข้าไปชนด่านประวัติศาสตร์ที่ระดับ 5,000 ดอลลาร์แล้ว คือมันไม่ใช่แค่แนวต้านธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันคือสมรภูมิใหญ่เลย ที่ทุกคนกำลังจ้องมองกันแบบตาไม่กระพริบเลย
สถานการณ์แบบนี้เรียกว่าวัดใจกันสุดๆเลย
ที่น่าสนใจมากคือ ราคาปิดสัปดาห์ก่อนนี้อยู่แถวแถวๆ4,900 ปลายๆแทบไม่ย่อให้เราได้หายใจเลยนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะกระโดดขึ้นรถตามไปเลยทันที แต่อีกใจก็รู้ว่ากลางสัปดาห์มีกำแพงใหญ่อย่างการประชุมเฟดรออยู่ เอาละค่ะ สถานการณ์ที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็แอบหวาดเสียวแบบนี้ เราจะวางแผนรับมือกันยังไงดี มาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้องมาสแกนกันให้ชัดๆเลยครับว่า ภาพใหญ่ของทองคำตอนนี้เป็นยังไง แล้วปัจจัยสำคัญในสัปดาห์นี้มีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้าง และแน่นอนครับ หัวใจสำคัญที่สุด คือการวางกลยุทธ์ที่คมและชัดเจน ทั้งสำหรับทองคำ spot และก็ทองคำบ้านเรา โดยเราจะเตรียมแผนไว้ 2 หน้าเลยนะครับ คือแผนสำหรับสายใจเย็น ซื้อเมื่อย่อ หรือ Buy on Dip กับอีกแผนสำหรับสายบุก ก็คือซื้อตามเมื่อทะลุหรือ Follow Buy เพื่อให้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์เลยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ งั้นก่อนจะไปถึงตัวเลขกลยุทธ์ เรามาทำความเข้าใจภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ตอนนี้มันชัดมากเลยนะคะ ว่าแรงซื้อกำลังคุมเกมอยู่ อะไรคือเครื่องยนต์หลักที่ผลักดันราคาทองคำขึ้นมาได้ร้อนแรงขนาดนี้คะ
ตอนนี้มีเครื่องยนต์หลักๆ อยู่ 2 ตัวที่ทำงานพร้อมกันเลยครับ ตัวแรกเนี่ยคือสิ่งที่คลาสสิกที่สุดสำหรับทองคำเลย นั่นก็คือแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ครับ พอสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกเริ่มมีความไม่แน่นอน นโยบายการค้าต่างๆ ก็ดูจะตึงเครียดขึ้นมาอีก เม็ดเงินก้อนใหญ่ๆ ก็จะเริ่มมองหาที่หลบภัย ซึ่งทองคำก็เป็นตัวเลือกแรกๆเสมอครับ
เหมือนกับว่าพอโลกข้างนอกดูวุ่นวาย คนก็วิ่งกลับมาหาอะไรที่มันจับต้องได้แล้วก็ไว้ใจได้มากที่สุด
ถูกต้องครับ แล้วมันก็มาเจอกับเครื่องยนต์ตัวที่ 2 พอดี นั่นก็คือแรงคาดหวังว่า นโยบายการเงินทั่วโลก โดยเฉพาะของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะเริ่มผ่อนคลายลง พูดง่ายๆก็คือ ตลาดกำลังเดิมพันว่ายุคดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะจบลงแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยขาลงในไม่ช้า ซึ่งภาวะแบบนี้เป็นผลดีโดยตรงกับราคาทองคำที่ไม่จ่ายดอกเบี้ยครับ
แปลว่าตอนนี้เรามีทั้งแรงหนีความเสี่ยงมาช่วยดัน แล้วก็มีแรงคาดหวังอนาคตที่ดีมาช่วยดึงอีกแรงหนึ่ง อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และมีสัญญาณสนับสนุนที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งด้วย คือปรากฏการณ์ที่กลุ่มโลหะมีค่าวิ่งขึ้นยกแผงเลย โดยเฉพาะแร่เงินที่ทะลุ 100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปแล้ว การที่สินทรัพย์กลุ่มนี้ขึ้นพร้อม ๆ กัน มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นครับ คือกระแสที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังโหยหาสินทรัพย์ที่จับต้องได้ หรือที่เรียกว่าของจริง มากขึ้นเรื่อยๆ
โห พอเห็นภาพแบบนี้แล้วชัดเลยค่ะ ว่ามันไม่ใช่แค่ทองคำที่ร้อนแรง แต่เป็นกระแสของทั้งกลุ่มสินทรัพย์เลย โอเคค่ะ ภาพใหญ่ชัดเจนมาก ทีนี้มาเจาะลึกในสมรภูมิของสัปดาห์นี้กันดีกว่าคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าเทรนด์นี้เป็นขาขึ้นจริงไหม แต่คือจะฝ่ากำแพง 5,000 ดอลลาร์ไปได้แบบยืนอยู่จริง ๆ หรือเปล่าใช่ไหมคะ
คำถามนั้นคือหัวใจของสัปดาห์นี้เลยครับ ระดับ 5,000 ดอลลาร์เนี่ย มันมีความหมายซ้อนกันอยู่หลายชั้น 1. คือเป็นด่านจิตวิทยาที่แข็งแกร่งมาก 2. ก็คือในทางเทคนิค มันเป็นโซนที่นักลงทุนที่ถือมาตั้งแต่ต้นทุนต่ำๆเนี่ย จ้องจะขายทำกำไรกันเพียบเลย ดังนั้นการจะผ่านด่านนี้ไปได้ต้องใช้พลังมหาศาลจริง ๆ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการวางแผนถึงสำคัญมากครับ
งั้นอาวุธของแต่ละฝ่ายในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างคะ ตัวแปรสำคัญที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษมีกี่เรื่องที่ต้องให้น้ำหนักคะ
มี 3 เรื่องหลักๆ ครับ ที่เป็นเหมือนตัวตัดสินเกมในสัปดาห์นี้เลย เรื่องแรกคือข้อมูลเศรษฐกิจ โดยเฉพาะตัวเลขคำสั่งซื้อสินค้าคงทน แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค คือตอนนี้ตลาดอ่อนไหวกับคำว่า เศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง หรือเริ่มชะลอตัวมากเป็นพิเศษ ถ้าตัวเลขออกมาดีเกินคาด มันอาจจะไปลดทอนความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ย แล้วก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้ในระยะสั้น
เหมือนเป็นกระสุนนัดแรกๆที่จะยิงออกมาในช่วงต้นสัปดาห์เลยนะคะ
แต่กระสุนนัดที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือเรื่องที่ 2 การประชุมเฟดครับ สิ่งที่ตลาดจะให้ความสนใจไม่ได้อยู่ที่ผลการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เพราะทุกคนคาดว่าจะคงเดิมอยู่แล้ว แต่จะไปโฟกัสที่น้ำเสียงและกรอบความคิดของประธานเฟดมากกว่า ว่าเขามองเรื่องเงินเฟ้อที่ยังคงเหนียวแน่นอยู่อย่างไร และจะส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายในอนาคต
งั้นก็คือเราต้องทำตัวเหมือนเป็นนักถอดรหัสเลยสิคะ ไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาพูดอะไร แต่ต้องตีความว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่จากคำใบ้เล็กๆ น้อยๆ ในแถลงการณ์เพื่อคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก 3 หรือ 6 เดือนข้างหน้า
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ตลาดจะพยายามถอดรหัสทุกคำพูดเพื่อหาสัญญาณ และนั่นคือเหตุผลที่มันจะผันผวนมาก และเรื่องสุดท้ายที่จะตามมาในช่วงปลายสัปดาห์ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิต หรือ PPI ครับ
PPI นี่มันคืออะไรพอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ให้ลองนึกภาพตามว่า PPI คือป้ายราคาของวัตถุดิบต่างๆ ก่อนที่มันจะถูกนำไปผลิตเป็นสินค้าให้เราซื้อกันอีกทีครับ ถ้าต้นทุนตรงนี้สูงขึ้น ไม่ช้าก็เร็ว ราคาสินค้าในร้านค้าก็จะขยับตามแน่นอน มันเลยเป็นเหมือนสัญญาณเตือนเงินเฟ้อล่วงหน้าที่ตลาดจะคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นเหมือนการดูต้นทุนที่โรงงานเพื่อคาดเดาราคาที่หน้าร้าน
ใช่ครับ และที่น่าสนใจเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้คือ มันมีการเลื่อนประกาศตัวเลขสำคัญอย่าง GDP และข้อมูลรายได้การใช้จ่ายส่วนบุคคลออกไป ทำให้สปอตไลท์ทุกดวงจะยิ่งส่องไปที่การประชุมเฟดมากขึ้นเป็นทวีคูณเลย เพราะข้อมูลเศรษฐกิจชิ้นใหญ่อีกชุดยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา นี่เป็นเหตุผลที่อาจทำให้ตลาดในวันประชุมเฟดมีความผันผวนรุนแรงกว่าปกติได้ครับ
โอ้โห แปลว่าคืนวันพฤหัสนี้ เฟดจะกลายเป็นนักแสดงคนเดียวบนเวทีเลย ข้อมูลอื่นหลบไปหมด แบบนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันและความผันผวนเข้าไปอีก เอาละค่ะ มาถึงหัวใจของการพูดคุยครั้งนี้ นั่นคือแผนการลงทุนที่เป็นรูปธรรมสำหรับทองคำ spot เราจะเริ่มจากแผนไหนก่อนดีคะ
เรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกก่อนครับ เป็นแผนสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูง นั่นคือ Buy on Dip หรือการรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาครับ เหตุผลของแผนนี้ก็คือ ถ้าทองคำยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งจริง การย่อตัวเพื่อสะสมพลังเป็นเรื่องปกติ ตราบใดที่มันไม่ทำลายโครงสร้างขาขึ้นเดิม การย่อตัวลงมาที่แนวรับจึงเป็นโอกาสในการเข้าซื้อที่ดีครับ
เหมือนกับการรอให้รถไฟชะลอความเร็วที่สถานีก่อน แล้วค่อยกระโดดขึ้น แทนที่จะวิ่งไล่ตามรถไฟที่กำลังวิ่งเต็มสปีด แบบนั้นเลยนะคะ งั้นขอเป็นตัวเลขกลยุทธ์ที่ชัดเจนสำหรับแผนนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับสำหรับแผน Buy on Dip ของทองคำ Spot เราจะแบ่งเป็น 2 ไม้ จุดเข้าซื้อแรกอยู่ที่ 4,925 ดอลลาร์ครับ และถ้าหากมีการย่อตัวลึกกว่านั้น จุดเข้าซื้อที่ 2 คือ 4,850 ดอลลาร์ ส่วนเป้าหมายในการทำกำไร เป้าแรกก็คือด่านจิตวิทยาที่ 5,000 ดอลลาร์ และถ้าผ่านไปได้ เป้าหมายถัดไปคือ 5,090 ดอลลาร์ครับ
แล้วจุดที่สำคัญที่สุดล่ะคะ จุดที่เราต้องยอมแพ้ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผน
สำคัญมากครับ จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss คือ 4,815 ดอลลาร์ ตัวเลขนี้คือเส้นตายของเราครับ ถ้าหลุดระดับนี้ไป แปลว่าการย่อตัวครั้งนี้รุนแรงกว่าที่คาดไว้ โครงสร้างขาขึ้นระยะสั้นอาจจะเสียไปแล้ว เราต้องออกจากตลาดมาก่อนเพื่อตั้งหลักครับ
ชัดเจนมากค่ะ 4,815 คือเส้นที่ขีดไว้บนพื้นทราย ถ้าคลื่นซัดมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เราต้องถอยทันที เป็นแผนที่รัดกุมมากสำหรับสายย่อซื้อนะคะ แต่คำถามคือ แล้วถ้ามันไม่ย่อล่ะค่ะ แต่กลับระเบิดพลังทะลุ 5,000 ดอลลาร์ขึ้นไปเลย เราควรจะทำยังไงต่อคะ ยืนมองตาปริบๆ หรือมีแผนสำหรับสถานการณ์แบบนี้ไหม
มีแน่นอนครับ และนี่คือกลยุทธ์ที่ 2 Follow Buy หรือการซื้อตามเมื่อราคาทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไป แผนนี้สำหรับคนที่เชื่อในโมเมนตัม แต่ต้องมีข้อแม้สำคัญนะครับ คือต้องเป็นการทะลุที่ยืนได้จริง
คำว่ายืนได้จริงนี่แหละค่ะที่น่ากลัว เพราะหลายครั้งมันทะลุขึ้นไปหลอกแล้วก็ทุบกลับลงมาทันทีเลย
นี่คือกับดักคลาสสิกเลยครับ ที่เราเรียกว่า bull trap ดังนั้นแผนของเราจึงต้องกรองสัญญาณหลอกพวกนี้ออกไป เราจะไม่เข้าซื้อทันทีที่ราคาแตะ 5,000 แต่จะรอให้มันยืนเหนือขึ้นไปอีกหน่อยเพื่อเป็นการยืนยัน และจุดตัดขาดทุนของเราก็คือเงื่อนไขที่บอกว่า การทะลุครั้งนี้ไม่จริง หรือล้มเหลวนั่นเองครับ
โอเค งั้นขอตัวเลขสำหรับแผนไล่ตามโมเมนตัมนี้เลยค่ะ
สำหรับแผน Follow Buy จุดเข้าซื้อจะอยู่ที่ 5,010 ดอลลาร์ครับ เรายอมซื้อแพงขึ้นมานิดหน่อยเพื่อแลกกับความมั่นใจว่าราคายืนเหนือ 5,000 ได้แล้วจริง ๆ เป้าหมายทำกำไรแรกจะอยู่ที่ 5,090 ดอลลาร์ และเป้าหมายที่ 2 คือ 5,180 ดอลลาร์ ส่วนจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss สำหรับแผนนี้จะอยู่ที่ 4,965 ดอลลาร์ ถ้าทะลุขึ้นไปแล้วกลับลงมาต่ำกว่าระดับนี้อีกครั้ง ให้ถือว่าการทะลุนั้นล้มเหลวต้องรีบออกมาทันทีครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ได้แผนการรบที่ชัดเจนทั้งสองแบบสำหรับตลาดโลกไปแล้ว แต่ดิฉันรู้ว่าผู้ฟังหลายท่านกำลังคิดในใจว่า แล้วทั้งหมดนี้มันจะแปลงเป็นราคาทองคำในบ้านเรายังไง เพราะสำหรับเรามันไม่ใช่แค่ราคาตลาดโลกอย่างเดียว แต่มันมีตัวแปรสำคัญอย่างค่าเงินบาทที่เป็นได้ทั้งตัวช่วยและตัวถ่วงเลย
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะค่าเงินบาท คือตัวแปรที่จะทำให้สมการของนักลงทุนไทยเปลี่ยนไป ตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 31.01 บาทต่อดอลลาร์ทำให้ราคาทองไทยคำนวณคร่าวๆ อยู่ที่ประมาณ 73,100 บาทต่อบาททองคำ กลไกของมันง่ายๆเลยครับ ถ้าบาทแข็งราคาทองไทยจะขึ้นช้ากว่าทองโลก แต่ถ้าบาทอ่อนก็จะยิ่งเป็นจรวดส่งให้ทองไทยพุ่งแรงกว่าที่คาดไว้มาก ดังนั้นเราต้องเอาปัจจัยนี้มาคำนวณในแผนของเราด้วยเสมอครับ
งั้นเรามาแปลแผนการรบจากตลาดโลก มาเป็นตัวเลขสำหรับสนามรบในบ้านเรากันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากแผน Buy on Dip สำหรับทองคำไทยค่ะ
ได้ครับสำหรับแผน Buy on Dip ทองคำไทย เราจะปรับตัวเลขให้สอดคล้องกัน จุดเข้าซื้อแรกจะอยู่ที่ประมาณ 72,300 บาทครับ และจุดเข้าซื้อที่ 2 กรณีที่ย่อลึกคือ 71,200 บาท เป้าหมายทำกำไรแรกคือ 73,400 บาท และเป้าหมายที่ 2 คือ 74,700 บาท ส่วนจุดตัดขาดทุนสำหรับแผนนี้จะอยู่ที่ 70,700 บาทครับ
แล้วสำหรับแผน Follow Buy ของทองคำไทยล่ะคะ ถ้าราคาทะยานผ่านแนวต้านสำคัญไปเลย
สำหรับแผน Follow Buy ของทองคำไทย จุดเข้าซื้อจะอยู่ที่ 73,500 บาท ซึ่งเป็นระดับที่ยืนยันว่าราคามีโมเมนตัมที่จะไปต่อจริง ๆ เป้าหมายทำกำไรแรกคือ 74,700 บาท และเป้าหมายที่ 2 มองไปที่ 76,000 บาทครับ ส่วนจุดตัดขาดทุนของแผนนี้จะอยู่ที่ 72,900 บาทครับ และขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับนักลงทุนทองคำไทยนะครับ คือให้เหลือบมองทิศทางค่าเงินบาทอยู่เสมอ หากค่าเงินบาทเกิดแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วผิดคาด อาจจะต้องใจเย็นขึ้นอีกนิด และให้น้ำหนักกับกลยุทธ์ซื้อเมื่อย่อตัวมากกว่าการไล่ราคาตามขึ้นไปครับ เพราะบาทที่แข็งจะคอยดึงราคาทองไทยไว้ ไม่ให้วิ่งแรงเท่าทองโลก
ได้ภาพที่ครบถ้วนและกลยุทธ์ที่นำไปปรับใช้ได้จริงทั้งทองคำ spot และทองคำไทยเลยค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าให้สรุปภาพรวมของสัปดาห์นี้ เราควรมองมันอย่างไร และควรให้น้ำหนักกับแผนไหนเป็นพิเศษคะ
สรุปภาพรวมก็คือ ทองคำ spot กำลังยืนอยู่บนสังเวียนที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปี นั่นคือการทดสอบด่าน 5,000 ดอลลาร์ ซึ่งผลลัพธ์อาจจะออกมาได้ทั้งทะลุและไปต่ออย่างรวดเร็ว หรือชนและโดนต่อยร่วงลงมาพักฐาน หากให้ผมประเมินน้ำหนักในตอนนี้ ผมคิดว่าเราควรให้ความสำคัญกับกลยุทธ์ Buy on Dip เป็นหลักก่อนครับ
เพราะอะไรคะ ทำไมถึงมองว่าแผนรับมือการย่อตัวน่าสนใจกว่า
เพราะมีความคุ้มค่าในเชิงความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ดีกว่าครับ ในสภาวะที่ราคาขึ้นมาสูงและเร็วขนาดนี้ การพักฐานรุนแรงเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การรอซื้อที่แนวรับจึงคุมความเสี่ยงได้ง่ายกว่า แต่อันนี้ต้องย้ำว่าแต่นะครับ หากราคาสามารถยืนเหนือ 5,000 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงและไม่ร่วงกลับลงมา แผน Follow Buy จะกลับมาได้เปรียบทันที เพราะมันหมายความว่าโมเมนตัมของตลาดแข็งแกร่งมาก และมีโอกาสที่จะพาราคาไหลต่อไปยังเป้าหมายถัดไปได้อย่างรวดเร็ว
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเลือกว่าเราจะเดิมพันกับอะไร ระหว่างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งต้องมีการพักหายใจ กับอารมณ์FOMO ของตลาดที่พร้อมจะไล่ราคาหลังทะลุด่านสำคัญ
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยครับ มันคือการเดิมพันระหว่าง Foundation กับ Frenzy จริง ๆ และสุดท้ายไม่ว่าจะเลือกแผนไหน ขอย้ำกฎเหล็กอีกครั้งนะครับ หากราคาแตะระดับจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ให้ถือว่าตลาดไม่เป็นใจในจังหวะนี้ สิ่งที่ควรทำคือหยุดพัก และรอดูสถานการณ์เพื่อรักษาเงินทุน และโอกาสในการกลับมาลงทุนใหม่เมื่อเกมชัดเจนขึ้นครับ
ต้องขอขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์และกลยุทธ์ที่ทั้งลึกซึ้งและชัดเจนมากค่ะทำให้เห็นภาพการรับมือกับตลาดทองคำในสัปดาห์สำคัญนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ยินดีครับ ก่อนจะจบกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยครับ ในขณะที่สายตาทุกคู่กำลังจับจ้องไปที่การประชุมเฟดและพยายามถอดรหัสเรื่องดอกเบี้ย ลองนึกภาพตามดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากปัจจัยขับเคลื่อนด้านการหลบความเสี่ยง จากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เกิดทวีความรุนแรงขึ้นอย่างกะทันหันในสัปดาห์นี้ พลังของปัจจัยนั้นจะสามารถเอาชนะแรงกดดันจากนโยบายการเงินของเฟดและพาราคาทะลุแนวต้านสำคัญไปได้อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดหรือไม่ เรื่องนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าขบคิด และเป็นอีกเหตุผลว่าทำไมการมีแผนรับมือทั้งสองหน้าจึงสำคัญมากครับ